หันฟ้าวไหลบอกพ่อไปซื้อเลขคือบอกบ่เบิด
ฟ้าวฟ้าวคักอยากซื้อแห้งฝันคัก
เออ
โอ
เออ้
ก็สิได้ย่างหนีจากไปซื้อได้
โอ้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของพ่อแสนนะครับนะตามฮอดหน้าเลยครับ เอฟ ซี ครับผมมองเพิ่นอยู่เลยนะครับเนาะเพราะว่าอยู่นี่แหละเพิ่นบอกว่าอ่าปู่กับย่ายางมาบอกที่ดีที่ดีมาบอกงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้บ่เบิดนะครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นฝ่าวหลายเพิ่นก็เรียกว่าให้แค่ อ่าสองแปดสองแปดที่จริงแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นสามตัวพุ่นนะเพิ่นบอกบ่เบิด ครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่นบอกบ่เบิด กะอ่าแห่งว่า ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อแสนครับ เอฟ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ไปฟังพ่อแสนเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่าภูมิผีหน้าเพิ่นมาบอก โตใด มื้อนี้มีโอกาสเว้ากัน แบบ สดๆร้อนๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ งวดนี้ ภูมิผีหน้าเพิ่นมาบอกในยังเนาะครับเนาะ เอา ตามทีมงานเข้าไปครับ เอฟ ซี ครับ คุณพ่อเพิ่นก็นั่ง อยู่เถียงนาพอดีครับ เพิ่นสิบ่เขานอนบ้านเลยครับเพิ่นสินอนแต่อยู่น้ำไห้น้ำนาเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม พ่อ นั่งอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม เอาเมื่อนี้ก็ตามหอดหมองหอดหน้าเลยครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ยสัวสิตามหาตัวคนดัง อ่าตามหายากครับ เอฟ ซี ครับ สัวสิเห็นเพิ่นนะครับเนาะ โอ้เป็นตานั่นอีหลีตัวละ โอ้เป็นดักขังตัวละพ่ออยู่ให้อยู่หน้า ป้าดตัว
โอ
อืม้
ย
อยู่กับไห้กับหน้า ป้าดตัว ครับเนาะ
เพิ่นบอกโอ้ยแจ้งอย่างมาก
โอ้กันเพิ่นบอกว่าที่พ่อ
เออผมเพิ่นบอกจักสิแพ้ไว้หยัง
อืม อืม
ยังมีหลวงพ่อจะบอกมื้อเช้านี่
อืมครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยตามหาจนพอแห้ง
แมน
ตามจนเจอ ว่างพอแสนพี่น้อง
เออ
สามตัวแตก
งวดที่ผ่านมาสามตัวแตก
ฝันแม่น สองงวดสามงวดติดเป็นบ่พอ
สองงวดซ้อนซ้อน
สองงวดได้สามตัวเลย
โอ
เอ้อ
โอ้ เอาพี่น้องไปพ่อเพิ่นตา
อืม
อ่าอยู่ในวัดเนาะ
อืม มือนี้ก็มาอยู่หมองอยู่บอลพอดีเลย
อ่า เอาครับผมเนาะเอาสวัสดีคุณพ่อครับผม
ครับผมสวัสดีครับพ่อผมครับผมส้วัสดีครับ
โอ น้ำหอดมองน้ำหอดมองครับผม
อืม
โอ้นี่ข่าวว่าสามตัวแตกเอ้ยน้ำหาหอดมองหอดที่มาเยี่ยมมายาม
เออ
ป้าโธ่นี่บ่ฝัน
เออ
ฮะ
นี่ล่ะ
โอ้ปูเพิ่นมาหาอยู่นี่บ่พ่อ
โอ้
เออมาอยู่นี่ล่ะ
อื
โอ
ม
เห็นนั่งอยู่นี่ล่ะ
้
อืม
เป็นจังไดที่ว่าได้สองงวดสามงวด
อืม
อันสามตัวนี่หึ
เออเอา เอาขอฟังในงวดวังหันฟ้าวไหลบอกพ่อไปซื้อเลขก็คือบอกบ่เบิด
เป็นจังได
ฟ้าวฟ้าวคักอยากซื้อแห้งฝันคัก
เออ เออ
โอ
เออ้
ก็สิได้ ย่างหนีจากไปซื้อนะ
อ่า
อืมเลยบอก บอกแค่สองตัวบัดอัน ทุ่มนั่นบัดบอกบ่เบิด
เออ
อืม
มันพาโพด
โอ้ครับผม
โอ้ เพิ่นมาบอกสามตัวมันบ่พอว่าหั่น
เออ
อืม
เพราะว่าพวกนั้นไปขึ้นไปนั่นพ่อหลวงพ่อ
อ่ะ
หลวงพ่อแล้วบอก อัน
อืม
พ่อใหญ่ว่าสั่น
อ่ะ
อืม
ไปซื้อเลขได้ว่าสั่นเมื่อวานนี่คอยเข้าไปยามพ่อใหญ่เสียง คนป่วยนั่น
เออ
มามันเลี้ยง เพิ่นหลบมาบอกเลขว่าสั่นเก้าหนึ่งเด้อว่าสั่นซื้อซื้อว่าสั่น
โอ้ โอ
หึ
้
คนป่วยอยู่หัน ไปบอกหลวงพ่อนะ
เออ
ครับ
คนป่วยไปบอก
เออ
ไปบอกได้ฝันบอกปู่พ่อ
ไปบอกแม่ฟันเนี่ยหลวงพ่อวัดเฮาเนี่ย
อืม โอ
เออเออเออ
้
เราบอกผมไปซื้ออยู่
อืมที่ที่บ้าน พ่อบ้าน เพิ่นบ่บอกพ่อเพิ่นไปบอกผู้อื่นหั่นบ่
ย่านเป็นไปยังสั่นนะเดี๋ยวนี้จังว่าผมก็คิดอยู่นี่
โอ้
เออ
อืม
พอดีออกไปวัดหลวงพ่อบอกเลยไหม
เออบ่ได้ถามยากเลย
บ่ได้ถามยากไหม
โอ้
ซื้อแล้วพ่อใหญ่เลขว่าสั่นเก้าหนึ่งว่าสั่น
โอ
โอ้
มาห้อง้บอกคักๆว่าสั่น
โอ
นี่
้
อันเพิ่นป่วยอยู่เพิ่นบ่ได้เสียขอโทษ
อืม
บ่เนี่ยคนไปบ่ได้มาบ่ได้
แต่ว่า
แห่ง
จังไหนจังไปเข้าฝันปู่อยู่ในวัดแม่นบ่ความหมายนี่
เออ นี่แปลกแปลกหลายนี่
อื
อ
ก็ได้
ม
ืม
จังว่าผมสิไปซื้ออยู่
ตัวเดียวโคโลเลยบ่พ่อ
ตัวเดียวตัวเราบอกเท่านั้นเด็กเก้าหนึ่งตัวเดียวนี่
อืม
อ้าวโธ่ อันสำหรับพ่อฝันน่ะฝันว่าอันคนตายไปแล้ว อันที่เคยอยู่เคยกินนำกันน่ะ เพิ่นบ่บอกแม่นบ่
บ่บ่ท่านมาบอกมีอยู่
โอ
ยังว่า
้
โอ้
จังไดจังไปบอกหลวงพ่อ
เออ
เนี่ย
ก็ถือว่า
บอก เราบอกเมื่อวานเนี่ย
โอ
เราเขาพยายามเขาเมื่อวานเนี่ยยามคนป่วยล่ะ
้ ครับ ครับผม อืม
อ้าวมาแปลกเสียเนาะว่าซั่นกูฝันว่าบักพ้อยตายแต่โดนๆหาเลขก็
เออ
บ่บอกว่าซั่น
เออ
เออ
กูสิบอก ผู้อื่นผุนกูบ่บอกมึงหรอกว่าซั่นโอ้
โอ
โอ
ย
้
จังไดจังหลวงพ่อบอกว่ามามาคือแปลกแท้ผมก็คิดอยู่
้ เออ ถือว่า
เออ
มัน มันอันนั้นอยู่นะพ่อเนาะ
เออมันมีนั่นอยู่แล้วจังว่าผมสิ
ถือว่าเออ คือ
อืม
ซื้ออยู่เก้าหนึ่งตัวเดียวนึงว่าเนี่ย
เพิ่นบอกเก้าหนึ่งตัวเดียว
อืม
เออ หลวงพ่อน่ะ
ผู้นั้นผู้นั้นนอนป่วยติดเตียงแต่ว่ามาเข้าฝัน
ไปไสบ่ได้มิจะถาตายนั่นนะ
โอ
โอ้้
ป้าโธ่
จังว่าขึ้นไปก็ถามหลวงพ่อเบิ่งนำ
อ่ะ
ตัว
อ๋อก็เลยนั่นแหละ
ผมสิไปซื้อ อยู่ดอกที่โตนเล่าเดี๋ยวแห้งเราบอก
อืม อ่าก็เลยนำหาพ่อสลี
ผัดที่แม่นบาดมาคิดว่า โอ้กูนี่ มันบ่บอกกูมันจะไปบอกพระนี่บ่
โอ้อันผู้พ่อเว้าหั่นน่ะ
ก็มาคิดว่านี่
เออ
เออ
ว่าสิบ่ยอมบอกพ่อสิไปบอกเพื่อน
เอ
เออ
อืม
เหมือนสิบอกหลานมันเหลนมันว่าซั่นแล้วมัน
อ เออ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 
ไปบอกหลวงพ่อซะบาดนี่
อืม โอ
โอ้
้
ต้องซื้อละ
ปาดโธถือว่านั่นดีเนาะ
เออ
คน
คนยังดีๆอยู่เนี่ย
คนยังบ่ทันได้เสีย
รอแต่มือตายเท่านั้นจังไดจังไดมาบอกแล้วว่านี่หมา
อ่าอ่า เขาฝันบอกล่วงหน้าเลย
เออจังว่าผมก็คิดนี่บ้า
เออ
ว่าสิให้หลานไปซื้อให้มื้อนี่ละ
เออเออ
คัน
โอ้จังว่าได้นำหาพ่อนี่ล่ะได้ยินข่าวว่าสามตัวแตกสองงวด
เออ
วางหันกันได้ยินว่าแม่มาบอกมื้อสุดท้ายสองหนึ่ง
เออเออ แม่มาเอิ้นบอก
ครับ
อ๋อ
ลาลาลุกลุกประกันเลขใช่แม่ว่าสั่น
เออ
เออ
ตัวไหนละแม่ว่าสั่น สองหนึ่งหนึ่งสองนั่นล่ะไปไปว่าสั่น
โอ
ตื่นขึ้น้มาล่ะมันแจ้งแล้ว
เออ
เออ
มันกูบ้าเลขขึ้นสมองบ่
<laughs>
<laughs>
เออ
เออ
แบกก็ได้
เออ เออ
ขึ้นไปซื้อสองเที่ยวว่าได้ซื้อหมูหมาหีใหญ่ก็บ่อยู่จักคน
<laughs>
จึงว่าจมดาแม่มไปทั่ว
จนเจ้ามือย่านเตี้ยเจ้ามือบอกอันนั้นเลยเตี้ย
เออ เออ โอ
บ่พอ้
โอ้เจ้ามือย่านเขาหนีพ่อเลย
ก็เลยบอกยายนั่นเออยายคำนั่นเลยว่า
เออ
เออ
นั่นนั่นมันขายอยู่หันพ่อถ้าซื้อกัน <laughs> ปัญญานคุ้ยน้อยออกข้างรถบ้านนี่
เออ
เออ
ยางมัน
เออ
เออเจ้าซื้อแล้วยายว่าสั่นเราก็เลยถือสามพัน
โอ
โอ
นะ
้
้
อืม
เลขตัวเดียวเนาะสองหนึ่งหนึ่งสอง
เออ
เออโอ
เท่านั้นเลย้
อืมที่มาที่ได้ติดที่ได้ตามพ่อนี่ละ
เออ ตามหาพี่น้องกลางโคกกลางป่าพ่อคนมานอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อืม เออ
นี่บอกพ่อมองที่ว่านอนฝันเอาเลขสามตัว
เออนี่แหละ
พุ่มปูเพิ่นย่างไปย่างมาอยู่นี่บ่พ่อ
เพิ่นก็ลงไปพุ่นละพุ่นละรักแรงของบ้านเมืองอยู่คู่ใหญ่ฝ่ายให้ญ่พุ่นน่ะ
โอ โอ้
ที่
เพิ่นเที่ยวอยู่นี่
โอ้
บ้านเจ้า
ละ
อืม
ที่
เออ
อืม
คนไปเลี้ยงไปนั่นเดือนห้าเดือนหกเลี้ยงพุ่นละวางบ้าน
โอ
อืม้อืม
ไปเลี้ยง
ศาลพระบุญเพิ่นมันละ
โอ
โอ้ครับผม
้
อืม
โอ้เขาจะไปเลี้ยงพุ่น
อืม
เออ
โอ้
ปูเป็นยาอยู่พุ่นที่
อันนี้ ผมซื้อสารมาใส่หาย
โอ
พอ้ลูก ผัวกับเมียมาบอกผมถือหกหมื่นเอาถือเจ็ดหมื่นบอก
อ่ะ
โอ
โอ้้
อัน
ผมก็เลยซื้อสารมาให้อยู่นี่
เออ
บาดนี้เอื้นบอกดิแปลกเลย
ที่
พอพอว่าสันไม่ยังว่าสัน
เออ
อันเด็กน้อยว่าเป็นตะยุกพาเขาไป อีกก็ดอกว่าสัน
เออเออ
เออ
ก็เลยบ่เห็นบอกเท่าเดียวนี้
โอ้แล้วพากันย้ายหนีไปเลย
ง่ายหนีไปเลยจากเฮียนนี่
โอ
เออ
ซื้อมาให้ไม่ไม่เท่านั้น
้ซื้อมาให้ใหม่ๆอ่ะ
เอิ้นสั่งล่าพร้อมเลย
เออว่าเด็กน้อยว่าเป็นตะยุว่าสัน
เออเออเออ
อ๋อ
จักคนจะไปอยู่ไส
ก็เลยพาลูกพาหลานหนีติ
เออ
อืม
เออบอกก็บอกครับเว้ยบอกครูเดียวเท่านั้นนะ
เออ
เออ โอ
เออ้
ถูกนำตั้งเจ็ดหมื่น
อืมถือ
เออ
อืม
คักคักแสบๆเลย
พ่อก็เลยสื่อสารมาให้ไปอยู่
เออ
เออ
ไปอยู่บ่ได้ติ
อยู่บ่ได้บ่เด็กน้อยบ่เป็นตะอยู่ว่าซั่นหนีดอกว่า
เออ อื
เออ
ซั่นนะ
เออ
ม
โอ้ยแปลกจังว่า
อืม
อืมอืม
ฝันก็ได้ ปานว่าได้เว้าอีหลีพุ่นนี่
อืมอืม
เออ
สาธุพี่น้องเอ้ย เอามาพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
นำ
สำหรับแนวทางวันที่สองนี่
เออ
พ่อคิดว่าจะเป็นจังใด
จักว่าที่นี่ล่ะ
เออ
ฟังคนเพิ่นบอกก็สิบอก
อืม
อ่า
พี่บอกน้องต่อไปนั่นล่ะ
เพิ่นมาฮ้องบอกคักๆสิพ่อพ่อ
เออก็มายืนข้อบอกนี่ล่ะเอิ้นบอกนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม
ไปบอกเพิ่นไปบอกปู่ไว้พุ่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นไปบอกปู่ไว้พุ่นสิบ่ได้บอกพ่อเลยบ่
เออเพิ่นไปบอกพระตัว
เออ
เออ
พระจึงได้บอกผมผมจึงได้เว้าให้ฟังนี่
เออ
เออเออ
ว่ามีคนมาบอกสร้างเลขไว้บ่
ฮะ
มีคนมาฮ้องบอกแล้วก็สร้างเลขไว้จังได๋บ่
คนตาคนป่วยนั่นที่ตายอยู่นั่น
อ่า
อืม
มาเอิ้นบอกเลขเล่า
โอ
ครับผม้โอ
นะเออ
อืม้
เราก็เลยบอกผมผมก็ลือ
โอ
นะ
อ่าอ่ามัก
้
อย่างมันเนี่ยแหละ
มักมักบ่พอ
เออ
บ่มักหังซื้อคันว่าบอกปานนั้น
เออ
เนาะ
เออต้องซื้อ
อืม
โอ้
บอกคักๆบ่ซื้อเฮ็ดจังได
โอ้เนาะ
โอ
อืม
อืม
้
ซื้อน้อยก็ดีห้าตัวหกตัวก็ยังดี
แม่น เออ
อ่า
นะคิดถึงซั่นนะ
อืม เพิ่น
เพราะวางหันมันเน้นโพด
เออ
เออ
อ่า
สี่พัน กว่า
โอ้ดึกแข็งๆเลย
<laughs> เออตัวเดียวที่
อืม อืม ก็ว่าเที่ยวแข็งๆแล้วว่าหันมันบ่
ซื้อเออหก
อืม
แปดสามมาสั่นออก
โอ
โอ้
แปด้สามหกเสย
โอ
ไม
โอ้
่
้
ยอง
มาบอกหกแปดสาม
เออ
มาออกเกินแปดหกสามเฉยเลย โอ้
เออ
อืม
เบื่อโอ้เบื่อมันคัก
อันนี้ปูให้มานี่เก้าหนึ่งตัวเดียว
เออ
อืม
พ่อคือว่า
ผมสิซื้อ
อ่ะ
เพราะว่าก็เราก็เว้า
อืม
อ่ะ
เพราะว่าไปเบิ่งคนป่วยคนป่วยแล้วมานำเอิ้นบอก
เออ
โอ
แล้ว
้
เฮ็ดจังไดมันจะมีจังซั่นแม่นบ่
อืม เออแม่นครับผมอืม
อ่ามันถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยเนาะ
อืม
มันบังเอิญเหลือเกินนี่สิคอย
เออ เป็น
อืม
ไปซื้ออยู่เนี่ยบ่นั่นน่ะ
เออเป็นจังไดบ่บอกคักปานนี้เนาะ
เออ
อืม
ซื้ออยู่ดอก
อื
จังไดก็ซื้อเด้อพี่น้อง
ม
เออเออ
เอ้ยหาแม่นความเล่า
เออ มันตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
เออตัวเดียวเลขตัวเดียว
มันเป็นเรื่องบังเอิญแต่ว่าเพิ่น เพิ่น
บังเอิญตัวไปเบิ่งคนป่วยมามาเอิ้นบอกคนป่วยมาเอิ้นบอก
อ่า
อืมอืม
มันก็บังเอิญนี่ดีตัว
เออแม่นแม่นพ่อแม่นอืม
พ่อไปวัดก็บ่ได้ถามปู่ก็บอกเลย
บอกเลยบ่ได้ถามดิ
โอ
อืม
พ่อให้ญ่พ่อใหญ่ซื้อได้เลยก็สั่นอันพ่อใหญ่เสียงเอิ้นบอก
อือ
เออเก้าเนื้อว่าสั่น
โอ้
โอ้
บังเอิญเหลือเกินบ้าบ่ซื้อมันอยู่ได้บ่คน
เออ เออ
<laughs> มันสิฆ่าหยังเตี้ย
เออ
ได้ยินปานนี้เตี้ย
เออ
อืมเห็นว่าบ่ได้ถามพ่อก็บ่ได้ถามว่า
บ่ได้ถามเลยล่ะว่า
อ่า
เพิ่นมาบอกเลย
เนี่ยไป เออเพิ่นบอกเองเว้าเองของเพิ่น
โอ
อื้
ครับผม
ม
ดลบันดาลนี่ดีตัวนี้ว่าซั่น
อืม
ต้องซื้อละ
โอ้พี่น้อง
แท็กซี่ตัวหาตัวนี้ละ
อืมแม่นแล้วพ่อ
อ่าพ่อพ่อได้ฟังเสิร์ปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เออ
อ่า ถ้าเป็นสามตัวพ่อมีตัวจับใส่วะ
บ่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 ทันฝันยังว่า
เอา เอาแค่นี้เลย
เออทอเพิ่นบอกนั่นล่ะ
โอ
โอ้
เอาตัว
บ่ต้องเอาหลายที
อันนี้ เออ
อืม
ทอเพิ่นบอกนั่นล่ะมันเป็นหยังบุญใส่ปีใหม่
อืม เออ
ครับผม
อืม
โอ้พี่น้อง
เนาะ
เอาพี่น้องเนาะนำให้แล้วพี่น้องสำหรับพ่อแสน
ครับอืม
พ่อพ่อแสนพ่อสิบหมื่น
เออ
เออ
เออพอสิบหมื่น <laughs> เอาต้องเอาให้ได้ฮอดแสนมันบ่พอ
<laughs> เออ
เออบ่ได้แสนบ่ยอม
เออเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเนาะเอาพ่อซื้อหยังพ่อสิบหมื่นเอาสิบหมื่นให้ปูได้ป่ะพ่อแสนมาซะเด้ออ้าวสะดอก
เออ เออ
อ่าโอ้เอาพี่น้องเนาะ
ครับ
จังๆเลยโอ้หมองนี่เคยให้โชค แห่แสนเลย
อืม เออ
ซื้อสารมาตั้งเลยมันบ่พอ
เออ ได้ทีแรกก็เจ็ดหมื่นเลยว่ะติ
เออเออ
อืม
เฮ็ดซะไงล่ะ
เออเอาพ่อจับให้จักหน่อยนะพ่อ
อืม อ่า
ว่าจับจัง
กลับไปความ
เออจับให้พร้อม
อ๋อ
ยืนยันหลักฐานพร้อม
อ่า
อืม
โอ้
หลวงพ่อเหรอเป็นผู้เด่นมา
อ่า
<laughs> เพราะว่าเพิ่นมาสั่งไว้
อ่า
เออ
ให้บอกพ่อตัวนี้
บ่จักมึงเพิ่นยังบอกเลยเพราะ
อืม
อ่า
อืม
ว่าผู้ตาย
อืม
บอกว่ากูบ่บอกไผกูสิบอกผู้อื่นบ่บอกมึงว่าจังซี่หลวงพ่อ้นั่นน่ะ
โอ เออ
เท่านั้นล่ะ
อืม
อ่า
อืม
โอ้เอาพี่น้องแขนเป็นแขน
พอย่างเขาวัดไปปุ๊บมัน
เออ
เพิ่นผู้เพิ่นอันเป็นอยู่เพิ่นชื่อหยังก็พ่อ
ซื้อเสียง
โอ้พ่อใหญ่เสงฝากไว้บ่ติ
เออพอเสียงนำมาบอกเลขพอใหญ่ว่าซั่น
อ่า
เออ
ข้อยไปซ้อมมึงเล่า
อ่า
เราออกโรงพยาบาลมาว่าซั่น
โอ
อ้ื
อืม
ม
แล้วก็นั่นพอดี
ครับอืม
อืม อืมเอา
บ่แม่นความเพิ่นเฮาก็ต้องลองมึงตัว
เออ ครับ เออเนาะ
บ่อย่างตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตัวเดียวโคโลเลย อืมแต่ว่าก็กลับไปให้
ครับผม
เอฟ ซี นำอยู่ดอกคือหกหนึ่ง อืมครับมันเป็นเอาหัวลงเนาะพ่อเนาะ
บ่จักเด้อ
เออ อ่าโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ตามนั้น